โอเค เมื่อกี้นะเพื่อนๆนะ คลิปมันตัดไปนะเพื่อน เพราะว่า คอมผมมันเต็ม แล้วตอนนี้ก็ไปเคลียร์มาแล้ว แล้วนี่ก็ต่อจากคลิปที่แล้วไอ้คลิป คือมันต่อกันนะ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวผมก็จะทำให้มันต่อกันแล้วนะ เดี๋ยวมาลุ้นว่าออกอะไร คลิกไป ก็ชุดในสต็อกอยู่นะเพื่อนนะ ก็ถือว่าโอเค ชุดนี้บวกอะไรวะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปเปิด กล่องกันนะเพื่อนนะ เปิดตังยั่วมันก่อน เปิดตังยั่วมันก่อน แล้วก็เปิดเลยเพื่อน ไม่อยากจะพูดนะเพื่อนๆนะ <laughs> แต่ว่าก็โอเคนะ ในใส่แล้วถึกดี ผมลิงลม ไปเหมือนลม บายบายครับผม